สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครูฟุกอีกครั้งนะครับในวิชาทัศนศิลป์นะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ข้อที่3เนาะใน บทเรียนเดิมจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะเรามาเข้าสู่หัวข้อของงานปั้นจากดินน้ำมันกันเนาะ ดินน้ำมันเนี่ยเป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับที่มีคุณสมบัติคล้ายกับดินเหนียวแตกต่างตรงที่ดินน้ำมันมีสีสันสวยงามและมีความอ่อนตัวมากกว่าทำให้ปั้นงานที่มีขนาดเล็กได้ง่าย การทำงานปั้นจากดินน้ำมันเนี่ยมีการเตรียมดินน้ำมันเหมือนกับดินเหนียวนะครับแต่ขั้นตอนง่ายกว่าและไม่ยุ่งยากดังนี้เรามาดูวิธีการขั้นหรือว่าขั้นตอนในการเตรียมดินน้ำมันกันเนาะขั้นแรกก็คือนวดดินน้ำมันและปั้นเป็นก้อนเนาะ อันนี้นะครับ2คือ จัดแยกดินน้ำมันเป็นสีๆเพื่อสะดวกในการปั้น แล้วก็3นะครับหากยังไม่ได้ปั้นในทันที ให้ห่อดินน้ำมันด้วยพลาสติกหรือเก็บในภาชนะและเก็บไว้ในที่ร่ม ต่อไปนะครับข้อดีในการปั้นด้วยดินน้ำมันนะ อย่างแรกเลยคือมีสีสันสวยงามเนาะ ข้อ2คือมีความอ่อนตัวมากสามารถปั้นได้ง่าย เรามาดูข้อควรระวังบ้างนะครับในการปั้นด้วยดินน้ำมันเนาะคือเมื่อดินน้ำมันโดนแดดหรือความร้อนจะละลายและเสียหายได้ง่ายแล้วก็ครูขอเพิ่มข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะก็คือถ้าดินน้ำมันเนี่ยมันไปคลุกกับดินเมื่อไหร่หรือว่าคลุกกับเศษหินเศษทรายเนี่ยมันจะทำให้ดินน้ำมันนั้นเนี่ยมันมีเศษหินพวกนี้เข้าไปเนาะทำให้พอเราจะเอามาเล่นใหม่อีกรอบนึงเนี่ย มันค่อนข้างยากในการที่เราจะแกะออกมาเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะเอาดินน้ำมันเนี่ยไปกลิ้งคลุกกับหินหรือทรายเนาะเพราะว่ามันจะทำให้ พอเราเอากลับมาใช้ใหม่เนี่ยมันเอากลับมาใช้ไม่ได้เนาะเพราะมันเปื้อนพวกหินแล้วเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ควรเอามือที่จับดินน้ำมันไปแล้วเนี่ยมาป้ายหน้าหรือว่าขยี้ตาเนาะหรือว่าเอาเข้าปากก็ไม่ควรนะครับเพราะว่า ในดินน้ำมันเนี่ยมันมีสารเคมีต่างๆอยู่เนาะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกายเนาะแล้วถ้าเราเอามือที่เปื้อนดินน้ำมันไปขยี้ตาเนี่ยมันจะทำให้ตาเราเนี่ยเจ็บได้เนาะแล้วก็ตาแสบได้เนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรเอามือที่เปื้อนดินน้ำมันเนี่ยไปขยี้ตาเนาะ โอเคต่อไปครับ เรามาดูตัวอย่างการทำงานปั้นนูนต่ำเนาะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นงานปั้นนูนต่ำในหัวข้อของดวงดาวของฉันเนาะ เรามาดูอันแรกคือกดดินน้ำมันให้มีรูปทรงแบนๆเนาะเพื่อใช้เป็นฐานงานปั้น2ปรับแต่งขอบดินน้ำมันให้เป็นรูปวงกลมสวยงาม3กดดินน้ำมัน สีอื่นให้แบนและใช้อุปกรณ์การปั้นตัดให้เป็นภาพที่ต้องการ4นำดินน้ำมันที่ตัดแล้ววางบนฐานและกดขอบให้ดินน้ำมันติดเป็นเนื้อเดียวกับฐาน 5ตกแต่งงานปั้นเพิ่มเติมให้สมบูรณ์และสวยงาม แล้วก็ได้ผลงานเสร็จสิ้นเนาะคือเป็นผลงานในชื่อของดวงดาวของฉันเนาะ เห็นไหมเอ่ย ผลงานนูนต่ำในที่นี้คือจะมีลักษณะคล้ายๆเหรียญบาทเนาะถ้านักเรียนรู้จักเหรียญถ้านักเรียนเคยเห็นเหรียญบาทเนี่ยจะรู้ว่ามันจะมีขนาดที่แบนมากเลยเนาะอันนี้เขาเรียกว่า ผลงานนูนต่ำเนาะ ซึ่งการปั้นนูนต่ำเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ จะมีลักษณะคล้ายๆกับเหรียญบาทนั่นเอง เห็นไหมจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้เนาะเป็นแบนเนาะเห็นไหม นักเรียนก็สามารถลองทำตามเขาได้เนาะเราอาจจะปั้นเป็นอย่างอื่นก็ได้เนาะอาจจะเป็น ตัวสัตว์ก็ได้หรืออาจจะเป็นใบไม้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยเนาะแล้วแต่เราจะสร้างสรรค์เนาะว่าจะปั้นเป็นแบบไหนเนาะถ้าบ้านใครแบบมีดินน้ำมันก็สามารถลองปั้นได้นะครับ โอเคต่อไปเรามาดูตัวอย่างอันต่อไปเนาะการทำงานปั้นลอยตัว ในหัวข้อของแตงโมจากสวนเนาะแสดงว่าต้องเกี่ยวกับแตงโมแน่นอนเลย เรามาดูขั้นแรกกันก็คือปั้นดินน้ำมันสีแดงเป็นก้อนกลมทำเป็นเนื้อในแตงโม และปั้นดินน้ำมันสีเขียวเป็นแผ่นแบนๆทำเป็นเปลือกแตงโม 2เอาแผ่นดินน้ำมันสีเขียวไปห่อหุ้มก้อนดินน้ำมันสีแดงให้เป็นก้อนกลมๆ 3ปั้นดินน้ำมันสีเขียวเป็นเข้มเป็นเส้นเล็กๆเพื่อใช้ตกแต่งเป็นลวดลายแตงโม 4ใช้เส้นดินน้ำมันสีเขียวเข้มตกแต่งให้เป็นลวดลายแตงโมตามแบบ แล้วก็จะได้ผลงาน ของแตงโมจากสวนมาแล้วเนาะเห็นไหม แล้วครูอธิบายความหมายของงานปั้นลอยตัวก่อนเนาะก็คืองานปั้นที่มีเราสามารถมองเห็น รูปลักษณ์ภายนอกได้ทั้งหมด360องศาเลยก็คือเราสามารถมองเห็น ทุกส่วนของผลงานที่เราปั้นได้อย่างเช่นพวกตัวตุ๊กตาต่างๆไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา ไอรอนแมนหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าตุ๊กตา Angry Bird อันนั้นก็คือเป็นผลงานปั้นลอยตัวเนาะ หรือว่าพระพุทธรูปเองที่อยู่ในห้องถ้าบ้านใครมีห้องพระเนี่ยก็จะมีพวกพระพุทธรูปอยู่ใช่ไหมเอ่ยอันนั้นก็เป็นงานปั้นแบบลอยตัวเหมือนกันเนาะเราจะสังเกตได้ว่าเราสามารถมองเห็นได้ทุกส่วนเนาะไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านข้างด้านล่างเราสามารถมองเห็นได้หมดเลยเนาะนี่คืองานปั้นลอยตัวเนาะ เหมือนกับ งานอันนี้ก็คือแตงโมจากสวนเนาะที่เราสามารถมองเห็นได้รอบด้านเลย นักเรียนสามารถลองทำตามเขาได้เนาะอาจจะทำเป็นแตงโมเหมือนเขาก็ได้หรือถ้าบ้านใครมีสีชมพู กับสีขาวเนี่ยเราก็อาจจะทำเป็นแก้วมังกรก็ได้เนาะทำเป็นส้มแก้วมังกรอะไรอีกอะ มังคุดก็ได้เนาะแล้วแต่เราเลยแล้วถ้าเรามีสีดินน้ำมันสีอะไรเนี่ยเราก็สามารถสร้างตามเขาได้เลยเนาะแต่อาจจะเปลี่ยนไปบ้างก็ได้แล้วแต่เราเลย หรือจะปั้นเป็นตุ๊กตาก็ได้เพราะว่ามันเป็นงานปั้นลอยตัวเนาะ แล้วแต่เราเลยเนาะ โอเค บทเรียนในวันนี้ครูก็มีเท่านี้เนาะแต่ว่าครูสั่งการบ้านนะครับก็คือครูจะให้เราทำในหน้า22เนาะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นการสร้างสรรค์ภาพด้วยสีโปสเตอร์เนาะแต่ว่า เนื่องจากมันเป็นสถานการณ์โควิดนะครับครูไม่อยากให้เราออกไปซื้อสีโปสเตอร์มาทำเนาะครูจะให้นักเรียนใช้สีไม้เหมือนเดิมเนาะโดยการที่ อันนี้เขาต้องพิมพ์ภาพจากมือใช่ไหมเอ่ย ครูจะให้เราเอามือเนี่ยทาบลงไปในกระดาษแล้วก็เอาสีเนี่ยวาดตามมือเราเนาะเห็นไหม สีวาดตามมือเสร็จปุ๊บ วาดให้เป็นรูปมือเราเนาะ เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งเลยว่าต้องการให้มือเราเนี่ยมีลักษณะเป็นภาพวาดตัวการ์ตูนยังไง จะเป็นตัวไอรอนแมนเหมือนเขาก็ได้หรือว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนอะไรก็ได้เนาะแล้วแต่เราตกแต่งเลยอาจจะวาดเป็นงูห้าหัวก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้เนาะแล้วแต่เราเลยแต่ว่าให้ใช้สีไม้เนาะเพื่อไม่ให้มันมีความยุ่งยากในการทำเนาะแล้วก็ครูไม่อยากให้เราออกจากบ้านมากเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะ โอเคนะครับ งานในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับ ใครที่เสร็จแล้วก็สามารถถ่ายส่งลงมาในกลุ่มได้เลยเนาะเดี๋ยวครูจะเช็คคะแนนให้นะครับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ